พลพรรคนักปรุง plus
เดี๋ยววันนี้นะครับพลจะทำอยู่ในพิมพ์ขนาด 15 คูณ 15 เซนนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยตัดกระดาษไขให้เป็นขนาดพอดีกับตัวพิมพ์นะครับใส่ลงไปแบบนี้ไม่ต้องทาอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาครีมน้ำผึ้งแล้วก็เหล้าหวานรสส้มนะครับใส่ลงไปตัวเหล้าหวานนะครับเราใส่ลงไปเพื่อกลิ่นหอมนะครับเวลาที่เรานำไปตั้งไฟแอลกอฮอล์เข้าไปแล้วเด็กๆทานได้นะครับเราใส่เล็กน้อยเท่านั้นถ้าใครไม่มีไม่จำเป็นต้องใส่นะครับเอาละครับเราจะนำส่วนประกอบของครีมเนี่ยไปตั้งไฟตั้งให้แค่พออุ่นนะครับแล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับขนมสูตรนี้นะครับช็อกโกแลตเมลท์สำคัญมากๆเลยครับอยู่ที่คุณภาพของดาร์กช็อกโกแลตที่เราใช้ครับวันนี้พลเลือกใช้ดาร์กช็อกโกแลตตัวนี้ครับ Embassy ครับความเข้มข้นโกโก้ mass ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 65% หวานอ่อนๆนะครับแล้วก็รสชาติเข้มข้นทีเดียวตัวนี้เป็นช็อกโกแลตคูเวอร์เจอร์นะครับเป็นช็อกโกแลตแท้แล้วก็สามารถเนี่ยนำมาทำขนมอะไรก็ตามที่เราต้องการที่เน้นที่ความละมุนและก็รสชาติของช็อกโกแลตนะครับเขาจะมาในลักษณะเหรียญเล็กๆนะครับทำให้ละลายได้ง่ายนะครับช็อกโกแลตตัวนี้เหมาะกับการทำขนมหลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นพวก flavored chocolate cake นะครับหรือว่าบราวนี่นะครับหรือว่าช็อกโกแลตเค้กทำกานาชต่างๆได้หมดเลยครับพลก็จะนำส่วนประกอบของดาร์กช็อกโกแลตนะครับมาตั้งบนหม้อน้ำร้อนนะครับในขณะเดียวกันเราจะใส่เนยลงไปด้วยนะครับช็อกโกแลตด้านล่างเริ่มละลายแล้วนะครับ เอาละครับใช้ได้แล้วนะครับเรายกออกมาจากความร้อนครับส่วนครีมของเรานะครับตอนนี้เริ่มอุ่นๆแล้วนะฮะค่อยๆใส่ลงไปนะครับคนให้เข้ากันดีแล้วก็ใส่ตามลงไปครับ ง่ายๆเท่านี้เองครับใส่ลงในพิมพ์ครับผม ที่เหลือก็คือเอาไปพักในตู้เย็นนะครับประมาณ 1-2 ชั่วโมงก็เซ็ตตัวดีแล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับช็อกโกแลตเมลของเรานะครับแต่เวลาที่เรารับประทานถ้าเกิดเราต้องการจะเพิ่มเนื้อสัมผัสนะครับความโดดเด่นความเข้มข้นของรสชาติช็อกโกแลตโกโก้เข้าไปนะครับวันนี้พลแนะนำเลยครับทิวลิปโกครับผมเดี๋ยวเราจะใช้ตัวทิวลิปโกเนี่ยครับโรยด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างก่อนที่เราจะตัดเป็นชิ้นครับผงโกโก้ทิวลิปโกตัวนี้นะครับผลิตในฝรั่งเศสทุกขั้นตอนนะครับและต้องบอกว่าความพิเศษของเขาเนี่ยก็คือว่าไขมันโกโก้ซึ่งสูงถึง 22-24% นะครับทำให้เวลาที่เราเอาไปใช้กับเครื่องดื่มหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ละลายง่ายที่สำคัญกลิ่นหอมมากทีเดียวครับ